เฮ้ยพวกนายเราขอเล่นด้วยได้ไหม
ได้ดิมาเล่นกับพวกเราได้เลย
ไม่ไอเด็กใหม่พวกข้าไม่ให้เล่นด้วยหรอกพวกขี้ประจบ ป่าพวกเราไป
ไปภูมิ
ถ้าให้เราเล่นด้วยเราจะให้ลอกการบ้าน
เฮ้ยมันจะให้ลอกการบ้านนะ ใช่พวกเรายิ่งโง่อยู่นะลูกพี่ เฮ้ย มา
ถ้าเจ้าอยากเล่นกับพวกข้าเจ้าต้องผ่านด่านทดสอบพวกข้าก่อนฮ่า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 
ได้
ด่านที่หนึ่งกินลูกชิ้นเผ็ดนรกแตก ลูกน้องกินให้มาดูสิ แกนั่นแหละ
ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ด ไหนข้าลองบ้าง
ไม่เผ็ดเลย
สุดยอดมากเลยสุดยอดมากเยอะเลย
ตาแกแล้วกินดิสองไม้เลย อร่อยมากเลยไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่ผ่านพวกเจ้าไม่เหลือให้ข้าสักไม้เลยไปพวกเราไปซื้อใหม่กัน
อย่างนี้ก็ได้
ก็ยังอร่อยอยู่ ด่านที่สอง car racing ฮ่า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  ของข้าดูคติเว้ย ส่วนข้าเฟอร์รารี่
ของข้าอีหูดีแม็กเว้ย
ฮ่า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 
แล้วของเราจะสู้เขาได้เหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะดิ
พลัง super power
พลังวายุ พลังตดดังแป๊ด กินขี้มันหรือเปล่าเนี่ย มีแต่ขี้เป่าได้แค่นี้เหรอวะ นี่ตาแกแล้ว
ฮ่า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 
อู้ทำไมใกล้จังวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ตัวให้
โอเค